การสั่งสมบุญบารมีเป็นเรื่องหลักที่สำคัญ เราจะต้องหมั่นสั่งสมบุญกันบ่อยๆ เป็นประจำสม่ำเสมอ เพราะเมื่อใจของเราใสบริสุทธิ์หยุดนิ่งแล้ว กระแสบุญก็จะเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ทับทวีนะ การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใส ถึงพร้อมด้วยอามิสบูชาและปฏิบัติบูชานั้น เป็นมหคตกุศล เพราะเราได้ทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ถูกทักขิไณยบุคคล จะมีผลที่ยิ่งใหญ่ไพศาลนะ และด้วยอานิสงส์แห่งการเจริญพุทธานุสติ มีจิตที่เลื่อมใสนี้ จะทำให้เราสมบูรณ์ด้วยมหาสมบัติทั้งหลาย และมีความสุขความสำเร็จในชีวิตไปทุกภพทุกชาติ ตราบเข้าสู่พระนิพพานนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขกายสุขใจ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญเจริญพร